สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Katlynn ดีอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำ Cabinet Greenhouse จริงๆเราไปเห็นเทรนด์ทางของของฝรั่งมาเนาะว่าเขาจะเอาตู้กระจกเนี่ยมาทำเป็นเหมือนโรงเรือนค่ะ ก็คือเป็นเหมือนโรงเรือนขนาดเล็กที่อยู่ในห้องของเรา แล้วเราก็คิดว่ามันเหมาะมากๆกับบ้านทาวน์เฮาส์มันก็ไม่ได้มีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้เยอะมากเนาะ แต่ว่าพอมันถ้ามันอยู่ในตู้อ่ะ มันสามารถแบบโชว์ก็สวยงามอ่ะ เออ แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้ คุมอุณหภูมิ คุมลม คุมอะไรอย่างนี้ได้ด้วย ก็เราคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์นะคะ บ้านก็จะยังคงเรียบร้อยอยู่ วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตู้ที่เราเลือกมาวันนี้นะคะ ก็คือตู้อีเกีย ชื่อรุ่นว่า RUDSTA นะคะ บอกเลยว่าหลังจากมีตู้แล้วเนี่ย เราก็ติดใจแล้วก็อนาคตน่าจะมีอีกตู้นะคะ อีกหลายๆตู้เลยก็ว่าได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เผื่อว่าเราจะได้มีรายได้ไปซื้อตู้ใหม่กันนะคะ นี่ค่ะทุกคนนี่คือความผิดพลาดประจำวันนี้นะคะ คือเราตั้งใจจะเจาะรูตรงนี้เห็นไหม เพื่อจะใส่อันนี้เว้ย แล้วก็แบบเป็นที่ใส่ปลั๊กไฟอะไรอย่างนี้ สอดไฟเข้ามาได้ เพราะอันนี้มันเปิดได้ใช่ไหม แต่ว่าปรากฏว่าเราเจาะไม่สำเร็จนะคะ นี่ค่ะทุกคนในที่สุด ดิฉันก็ไปเจาะมาจนได้นะคะ บอกเลยว่านี่ มือแบบโอ้แหวกไปหมด แล้วก็นี่นะคะ มันก็จะเป็นช่องที่สามารถเอาสายไฟเนี่ยสอดเข้าไปได้แล้ว คือเราเจาะได้เท่านี้จริงๆนะ พยายามแล้ว ก็ถ้าเพื่อนๆเอาไปทำนะคะ ไม่ต้องเจาะก็ได้นะ <laughs> คือแบบมันเหนื่อยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้มันคือไขควงที่มากับตู้ RUDSTA เนาะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆน่ะ เอ่อ เก็บมันเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งไป สมมติว่าเราอ่ะอยาก อยากจะร้อยสายไฟใช่ไหม ตรงนี้ค่ะคือบริเวณข้างตู้นะคะ เราสามารถร้อยผ่าน ร้อยผ่านช่องนี้ของเขาได้ ร่อง ร่องของตู้นะคะ ก็คือโดยการเอาไขควงนะคะ ไขตรงบริเวณตู้ฝาบน ตรงนี้ แล้วเราก็ดึงออกนะคะ แล้วเราก็ไขตรงนี้ ตรงส่วนที่เขาเป็นคานล็อกตรงนี้อยู่เนาะ เนี่ย สามารถไขแล้วก็เอาสายไฟนะคะ ผ่านรูนี้ได้อย่างง่ายเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางนึงนะคะ เราก็อยากแนะนำเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องผิดพลาดแบบเราเนาะ นี่เลยค่ะทุกคนหลังจากความพยายามร่วมสองวันของเรานะคะ ในการจัดตู้ทั้งหมดนี้ บอกเลยว่างดงาม งดงามดั่งใจมากๆ ออกมาได้แบบพอๆกับที่คิดเลยนะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันเนาะ ด้านในก็คือนี่เลยฟึบ สิ่งที่เราทำกับตู้นี้ก็คืออย่างที่บอกนี่ จากรอย <laughs> รอยความพยายามในการเจาะรูเนาะ สรุปเจาะไม่สำเร็จนะคะ ก็เอาอันนี้มาปิดไว้ มันก็โอเคอยู่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ค่ะ ตัวไฟนะคะของชั้นแรกเนาะ เราใช้เป็นไฟปลูกต้นไม้ของร้านล็อกซิลนะคะ กำลังไฟของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ วัตต์นะคะ โดยระยะที่เขา ที่เขาแจ้งมาก็คือสามารถห่างกับต้นไม้ได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า เซนเนาะ เราก็เลยเลือกเอาชั้น ชั้นวางตรงเนี้ยออกนะคะ คือจริงๆแล้วอะตู้มันจะมีชั้นวางได้ ได้สามชั้นนะเนี่ย เป็นชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สาม แต่ว่าด้วยระยะไฟอะมันได้ มันได้ มันได้ประมาณนี้ ใช่ มันจะอยู่ตก ตกมาประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยโอเคตัดสินใจเอาชั้นหนึ่งออก เพื่อที่จะได้ใส่ต้นไม้ที่มันแบบสูงๆเนาะ เนี่ยใส่เสาใส่อะไรก็ได้หมดเลย แขวนด้วยตะขอแม่เหล็กนะคะ อันนี้ก็สั่งมาใน Shopee นะ แล้วก็ข้างบนสิ่งสำคัญนะคะ ที่ควรจะมีก็คือเป็นพัดลมนะคะ ให้กับตู้ ก็จะทำให้แบบอากาศในตู้มัน มันถ่ายเทได้ดีเนาะ เนี่ยมันก็อากาศลมมันก็จะไหลไหลไหลเข้าไป ส่วนนี้ก็จะเป็น เป็นชั้นวางแถบแม่เหล็กค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะเขา เขาเอาไว้ใช้ติดกับตู้เย็นเนาะ เนี่ยเป็นชั้น แล้วก็เราเอามาใส่ต้นไม้ได้ พวกต้นเล็กๆเนี่ยสามารถวางได้ดีเลย คือจริงๆเราก็วางได้อีกนะ ข้างบน แต่ว่าเราคิดว่ามันอาจจะใกล้ไฟเกินไปหน่อย เดี๋ยวแบบน้องจะร้อนนะคะ วัดอุณหภูมิ วัดความชื้นนะคะ ของเสี่ยวมี่ แล้วก็ต่อมาก็คือถาด เอาจริงๆถาดเนี้ย เรามีการโมมันนิดนึงนะ เพราะว่า เอ่อ ตัวถาดอ่ะ มันไม่สามารถใส่ได้นะคะ คือมันนิดเดียวอ่ะ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างนี้ทุกคน เราก็เลยทำการตัดขอบเขาค่ะ เนี่ยเห็นไหม เราตัดเฉือนขอบเขาแบบด้านในอ่ะทั้งหมดเลยเนี่ย เนี่ยตัดยาวเลยนะ ตัดฟืบ แล้วมันก็พอดีเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครมี มีถาดที่แบบเหมือนตรงขอบเนี้ยเขาหายไปอ่ะ ก็มันก็จะพอดีเลยนะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเครื่องพ่นไอน้ำค่ะ ก็ใช้เอาไว้ชาร์จใช้กับไฟ power bank ได้เนาะ อันนี้ก็เวลาเปิดก็นี่เลยกด มาที่ชั้นล่าง ชั้นล่างเนี่ยเอาจริงเมื่อวานที่เราเหนื่อยเลยอะก็เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการแขวนไฟตัวนี้ค่ะ ตัวนี้มันคือไฟปลูกต้นไม้ของ ร้าน เอส อี ดี ค่ะ อันนี้ซื้อใน Lazada นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ อันนี้จะมีกำลังไฟที่ สิบแปด วัตต์ มันทำให้ระยะระยะเขาอะได้น้อยกว่าตัวข้างบนนะคะ ตัวนี้ได้แค่ ระยะห่างจากต้นไม้ได้แค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซน เราก็เลยเอาพวกแบบต้นเล็กๆ ต้นจิ๋วๆ ต้นแบบชำอะไรอย่างเงี้ย มาไว้ข้างล่าง แล้วเมื่อวานที่ปวดหัวก็คือตรงนี้ค่ะ คือเวลาซื้อเราจะได้ไฟมาสองอันใช่ไหมเนี่ยด้านในสองเส้นมีเส้นนี้ มีเส้นนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ข้างในเส้นหนึ่ง ข้างในเนี่ยเราสามารถใช้ตะขอ ตะขอแม่เหล็กเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวได้อยู่ ก็คือเกี่ยวกับกำแพงนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ย ด้วยความที่มันเป็นกระจกเนี่ย มันไม่สามารถ เอ่อ แขวนอะไรได้เลย เราก็เลยใช้วิชาลูกเสือนะคะ เชือกฟางเนี่ยแหละค่ะ มัด มัดหมดเลย ปึ๊บ นี่ มัดพอมัดเสร็จแล้วก็ ขันให้แน่นด้วยไม้นะคะ ไม้อันนี้ก็มาจาก เอ่อ ชั้นวางข้างบนนี่แหละ เป็นชุดเดียวกันเนาะ นี่ ขันให้เขาแน่นขึ้นแล้วก็เนี่ย ร้อยตัว ร้อยตัวเหล็กแขวนเข้าไป ก็โอเคอยู่นะ ก็อยู่ดีเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสรุป เอ่อ ค่าใช้จ่ายงบประมาณที่เราโดนไปนะคะ อย่างแรกเลยก็คือตู้นะคะ ตู้อิเกีย RUDSTA ตู้นี้นะคะ ก็ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซื้อได้ที่อิเกียเนาะ <laughs> แล้วก็ต่อมาก็คือไฟปลูก ไฟปลูกของด้านบนนะคะ เราใช้เป็นไฟของ Roxil นะคะ กำลัง ยี่สิบสี่ วัตต์ อันนี้ราคารวมส่งสุทธิอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ไฟด้านล่างของ เอส อี ดี อันนี้ของ อันนี้ซื้อผ่าน Lazada เนาะ ราคา แปดร้อยแปดสิบ บาท อันนี้รวมส่งนะคะ เครื่องวัดความชื้นค่ะ ของเสี่ยวมี่มีมี ของเสี่ยวมี่มีเจีย เครื่องละ เก้าสิบหก บาท เราซื้อมาสองเครื่องเนาะ รวมส่งแล้วก็ สองร้อยยี่สิบสอง บาท แม่เหล็กตะขอที่เอาไว้แขวนไฟนะคะ แขวนอุปกรณ์ต่างๆในตู้เนี่ย ก็ตกอยู่ที่ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท อันนี้ก็ซื้อออนไลน์มาเหมือนกันเนาะ ก็ในตู้ใช้ ห้า ชิ้นก็ตกไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท พัดลมชาร์จไฟแบบหนีบ อันนี้จริงๆแล้วไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะใช้กับตู้นะคะ คือซื้อมาซื้อมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่ว่าเออก็เอามาใช้ก่อนเนาะ ก็ราคา สองร้อยเก้าสิบสาม บาท แต่ว่ามันจะมีอีกแบบนึงที่เราคิดเราเห็นว่าเขาใช้กันค่อนข้างเยอะ แล้วก็น่าสนใจแล้วก็ถูกกว่านะคะ ก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศตัวเล็กค่ะ ซึ่งมันจะหน้าตาคล้ายๆกับพัดลมที่เขาเอาไว้ในอยู่ พวกเครื่อง ซี พี ยู นะคะ เป็นพัดลมระบายความร้อน ก็อันนั้นราคา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาท เครื่องตั้งเวลาเปิดปิดไฟค่ะ อันนี้ก็ราคารวมส่งแล้วอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท อันนี้ก็ซื้อจาก Lazada เหมือนกันนะ ก็คือ Lazada ต้องเข้าแล้วนะคะ ชั้นวางของแม่เหล็ก ราคารวมส่งนะคะ สองร้อยยี่สิบเก้า บาท เครื่องพ่นไอน้ำราคา แปดสิบเอ็ด บาท แล้วก็ส่วนที่ เอ่อ เฟลนะคะ ที่เราเจาะแล้วเจาะไม่สำเร็จก็คือ อันนี้ก็จะเป็นช่องร้อยสายไฟใต้โต๊ะคอมขนาด หก เซนติเมตร ซื้อมา ราคา หกสิบ บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ รวมสุทธิแล้วเราได้ใช้จ่ายเงินไป แปดพันสองร้อยสิบหก บาทค่ะ แฮ่ นั่นแหละค่ะ ก็ได้เพิ่มพื้นที่สำหรับการปลูกต้นไม้นะคะ ก็จริงก็เป็นที่น่าพอใจนะ เราชอบมากเลย นั่งมองได้ทั้งวันเลยนะคะ เห่อมากๆ เดี๋ยวยังไงเราจะทิ้งลิงก์สำหรับซื้อของทั้งหมดนะคะ ไว้ให้ที่ข้างใต้ description เนาะ ยังไงก็ไปตามกันได้ เท่าที่เราสังเกตมานะคะ สำหรับการใช้มาประมาณ สอง วันแล้วเนี่ย เอิ่ม เรื่องอุณหภูมิเนี่ย มันยังสูงอยู่ อืม แต่ว่า มันได้ความชื้นค่ะ ความชื้นคือดีเลย ไม่มีทางต่ำกว่า เจ็ดสิบ แน่นอน ด้วย ด้วยเราใส่หินภูเขาไฟไว้ข้างในอะไรเงี้ย มีพัดลม มีพ่นไอน้ำ ก็เป็นการปรับความชื้นที่ดีเลยค่ะ แต่ว่าในเรื่องความเย็นเนี่ย ถ้าเราไม่ได้อยู่ใน แบบว่าอยู่ในอุณหภูมิปกติ เราไม่ได้ใช้ห้อง ไม่ได้มีการเปิดแอร์นอนดูหนังอะไรเงี้ย มันก็ อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะ สามสิบ สามสิบเอ็ด ประมาณเนี้ยค่ะ เป็น เป็นอุณหภูมิปกติ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะคะ ในการลองจัดตู้ปลูกต้นไม้ได้เนาะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย